ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อคำพาผ้าโชคเนาะค่ะแม่ครู่ก็จะมาขึ้นเอ่อเลขเอ่อลักของปูดำแล้วก็เลขตัดของปูดำเนาะค่ะเอ่อเลขตัดงวดนี้เอ่อจะไม่เหมือนกับงวดอื่นๆนะคะ แล้วก็เอ่อเลขสี่ตัวเนาะค่ะก็ให้เฮาจับวินเอาคือเก่ากับที่เอ่อที่เพิ่นเคยให้เนาะค่ะเอ่อเลขขันเนาะค่ะเลขขันที่ เอฟ ซี ขอเอ่อแม่ครู่มาแม่ครู่ก็จะขึ้นให้คือกันเนาะค่ะสำหรับเอ่อตัวเลขขันเนาะค่ะ อ่า ค่ะส่วนส่วนเลขสี่ตัวเนาะค่ะเลขสี่ตัวแบบนี้เนาะค่ะก็ให้ทุกคนวิ่นเอาเด้อค่ะ วินวินหมายถึงว่ากอดข้อกันนะคะคือแบบว่าเฮาจับแบบว่าคือจังเพิ่นบอกว่าศูนย์สวยที่สุดเฮาก็เอาศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าจังซี่เนาะค่ะแล้วบัดนี้นี่เพิ่นให้ตัวใดเฮากับมาเมืองนำกันเนาะค่ะ เลขหลักของปูดำเนาะค่ะเลขหลักของปูดำก็จะมีมีสามมีแปดมีห้ามีเจ็ดเด่นที่สามและแปดเนาะค่ะแต่เพิ่นตั้งให้คือสามเนาะค่ะแต่สามกับเอ่อสามกับแปดกำลังมันทอกันเนาะค่ะเพิ่นว่ากำลังมันทอกัน อ่าสามารถอาจจะเป็นตัวเด่นได้ทั้งคู่เนาะค่ะอาจจะเป็นตัวเด่นได้ทั้งคู่สำหรับเลขของปูดำเนาะค่ะเลขหลักมีสามมีแปดมีห้ามีเจ็ดเนาะค่ะเลขสามตัวนี้เลขสี่ตัวนี้เนาะค่ะเอ่อมันจะมีตัวหนึ่งที่เด่นที่สุดเนาะค่ะเพิ่นเอาตัวเด่นมาไว้อยู่ที่สามเนาะค่ะถ้าสามไม่มาจะเป็นแปดทันทีเนาะค่ะแล้วก็ให้ทุกคนฟังดีๆนะคะไม่ใช่บ่บ่ใช่ว่าถ้าทุกคนเห็นคลิปแล้วให้กดออกเด้อค่ะกดนี้เดี๋ยวจะบ่รู้เพราะว่าเลขของปูดำจะบ่คือเลขของสำนักอื่นเนาะค่ะคือเออเจ้าตัวเลขเออกูได้ละละเลขตัวนี้แล้วก็ไปบ่แม่นเนาะค่ะบ่แม่นเพราะว่ามันจะทำให้คุณพลาดเนาะค่ะ เอ่อตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะสามเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นให้อยู่สองเจ็ด ห้าเนาะค่ะสองเจ็ดห้าเด่นอยู่ที่สามสามอยู่ข้างบนเนาะค่ะเลขของปูดำทุกครั้งที่ตัวเด่นจะอยู่ข้างบนนะคะสวยที่สุดคือสามและแปดเนาะค่ะแต่ยังบ่ทันได้บอกว่าสวยที่สุดคือตัวไหนเนาะค่ะแต่ตอนนี้คือสวยที่สุดคือสามและแปดเนาะค่ะเอ่อท่านยังบ่ทันได้บอกเอ่อว่าตัวใดอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเด้อค่ะแต่ว่าเลขสองตัวนี้ที่ขีดเส้นใต้นี่เนาะค่ะยังสวยสวยเท่าๆกันเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ยกให้เฮาให้เห็นแล้วว่าสามเพิ่นเอามาไว้ข้างบนเนาะค่ะถ้าสามอยู่ข้างบนแสดงว่าตัวนั้นสวยที่สุดเนาะค่ะสวยที่สุดแล้วถ้าเอาสามขึ้นมาไว้ข้างบนเนาะค่ะส่วนตัวแม่คู่เนาะค่ะส่วนตัวแม่คู่แม่คู่จะชอบอยู่ที่ เอ่อ สองห้าสองเจ็ดเนาะค่ะค่ะตัดที่สี่เนาะค่ะแล้วเฮามาฟังเลขตัดอีกรอบนึงเนาะค่ะแม่ครู่จะอธิบายเลขตัวนี้ก่อนแล้วมาฟังเลขตัดเนาะค่ะ เอ่อเลขตัดปูบอกว่า ถ้าตัดบ่ขาดจะมาได้แค่สองคู่เท่านั้นเนาะค่ะจะมาได้แค่สองคู่เท่านั้นถ้าสองคู่นี่บ่มาก็แสดงว่าสี่บ่มีเลยเนาะค่ะอันนี้คือเอ่อปู เพิ่นได้บอกเนาะค่ะเพิ่นได้ให้เอ่อแนวทางของมาให้เฮาเนาะค่ะก็คือเอ่อสี่ไม่มาเนาะค่ะรอบนี้สี่บ่มาแล้วเฮามาเมืองเนาะค่ะมาเมืองว่าสี่รอบนี้จะหลุดคือจังเอ่อเลขสองบ่แต่สำหรับเอ่อแม่ครูเนาะค่ะถ้าจัดเลขสี่แม่ครูจะจัดเลขสี่เท่ากับที่ปู่บอกเนาะค่ะถ้าจัดเลขสี่แต่ส่วนตัวยังบ่ชอบเนาะค่ะยังบ่ชอบเนาะค่ะเพราะว่าถ้าตัวได้ก็สร้างเนาะค่ะที่ปูเอาขึ้นเนาะค่ะปูเอาขึ้นที่บอกว่าไม่สวยเนาะค่ะปูเอ่อแม่ครูจะบ่ค่อยจับเนาะค่ะอย่างน้อยๆก็คือมันมันเอ่อลดต้นทุนให้เฮาได้เนาะค่ะถึงมันจะมาเนาะค่ะถึงมันจะมาเนาะค่ะ แม่ครูเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนเอ่อบอกว่าเอ่อโอ้ยสี่มาสองมาจังสี่เนาะค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับรองเลยว่าบ่มีผู้ใดจัดสอง สี่ สี่ สองแน่นอนเนาะค่ะอาจจะเป็นตัวอื่นเนาะค่ะเพราะว่าหลายๆสำนักเพิ่นก็ให้มาคือ สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สี่ เอ่อเจ็ดจังสี่เนาะค่ะ เอ่อมันก็จะพลาดเนาะค่ะจังส่วนตัวของแม่ครูคือกันแม่ครูก็จะชอบอยู่อยู่สอง สามคู่เนาะค่ะคือสี่ เจ็ดกับสี่ เก้าเนาะค่ะสี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ แปดแม่ครูจะชอบอยู่ประมาณนี้ อ๋อพ่อภูบอกว่ามันกำลังหน่อยเนาะค่ะคืออ่า แม่ครูเชื่อว่าที่เพิ่นบอกว่าบ่มาอาจจะมาบอกเฮาเอ่อเอ่อ คือคือเพิ่นบอก เป็นคือจังปริศนาว่าที่เฮาชอบอยู่เอ่อมันบ่แม่นแต่บ่สามารถบอกได้เบิดจังซี่นะคะเพิ่นก็เลยว่ามันบ่มาจังซี่เนาะค่ะมันไม่มา ค่ะลาที่นี่เนาะค่ะลาที่นี่เอ่อของของปูเนาะค่ะของปูดำนี่ถ้าตัวไหนบอกว่ามาแม่ครูก็จะจับลักให้เนาะค่ะก็จะรับจับลักให้อ่าก็คือสี่เนาะค่ะที่นี่สองสองเจ็ดห้าเขาจะสามารถเล่นได้แต่ก็คือสองเจ็ดสองห้าเจ็ดห้าเจ็ดสามเนาะค่ะ มีตัวเดียวที่แม่ครูจะบ่จับเนาะค่ะจะบ่จับเนาะค่ะแต่ว่าค่ะผู้ใดมักก็จับเลยเด้อค่ะอย่างที่เพิ่นเอ่อสิบสองเอ้ยสิบ สิบแปดมาออกสิบเก้าเนาะค่ะที่นี่สองสี่สี่สองจะมาออกเป็นสามสองบอเนาะค่ะแต่ว่าเลขตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกยากเนาะค่ะแต่ส่วนตัวของแม่ครูแม่ครูก็บ่จะจะคงบ่จัดเนาะค่ะแม่แม่ครูจะจัดอยู่ที่สองเจ็ดสองห้าแล้วก็สามห้าสามเจ็ดเนาะค่ะแม่ครูจะจัดอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วแม่แม่ครูสังเกตเลขตัวหนึ่งเนาะค่ะจะติดแทบทุกงวดคือสามห้าเนาะค่ะสามห้านี่จะเป็นเลขเอ่อตัวหลอกเฮาบอเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูเคยเห็นหลายๆเทื่อเนาะค่ะที่ที่ปูจะบ่ถิ่มเนาะค่ะจะบ่ค่อยถิ่มเนาะค่ะจะบ่ค่อยถิ่มจะเอากะเอามาทุเทื่อทุเทื่อเนาะค่ะคือสามห้าและก็ห้าแปดเนาะค่ะ แต่สามารถเป็นตัวเด่นได้เนาะค่ะสามารถเป็นตัวเด่น ค่ะเอ่อ ถ้าเขาจัดเนาะค่ะจัดอยู่ที่เนาะค่ะจัดอยู่ที่สองเจ็ดสองห้าเนาะค่ะวงกลมเนาะค่ะเพิ่นวงกลมให้เฮาพร้อมเนาะค่ะวงกลมอยู่ที่ เอ่อ สามเจ็ดห้าเนาะค่ะสามเจ็ดห้าหรือว่าห้าเจ็ดสามเนาะค่ะเอ่องวดที่แล้วนี่ก็ออกตัววงเนาะค่ะออกตัววงแล้วงวดนี้สิออกตัววงบ่และสิออกตัวใดงวดที่แล้วที่ออกห้าแปดเนาะค่ะจะออกอยู่ลักษณะนี้ เอ่องวดงวดบางหันนี่ออกศูนย์เก้าจะมาออกจังสี่เนาะค่ะงวดนี้สิออกอันโตโตตรงตรงจังสี่บ่เนาะค่ะเฮาก็จังมาเมืองว่าเลขของปูดำตัวที่ตัด จะตัดอยู่บ่ ตัวที่เอ่อปูบอกว่าสวยที่สุดและยังจะสวยเหมือนเดิมไหมเนาะค่ะว่าจะเด่นจะดังอีกคือเก่าบอสำหรับเอ่อเลขของปูดำเนาะค่ะคือสามเนาะค่ะเอ่อแต่เอ่อเพิ่นก็ยังยังเอ่อท่วงส่วนมาล่างขึ้นได้สองงวดติดเนาะค่ะคือเอ่องวดที่แล้วเนาะค่ะกับเขาทั้งล่างทั้งบนงวดนี้ก็มาเอ่อได้ทั้งเอ่อได้ได้ได้ตะบนเนาะค่ะแล้วก็เลขละเลขตัวหลักสวยที่สุดก็คือสวยที่สุดแล้วอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ ส่วนเลขสามและเลขแปดเนาะค่ะอยู่หลักไหน เอ่อเรารอส่งอีกรอบนึงเนาะค่ะรอส่งอีกรอบนึงแล้วแม่ครูจะมาบอกว่าเลขตัวไหนสวยที่สุดเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือจับหลักให้อยู่ที่เลขสามเนาะค่ะอยู่ข้างบนแต่ส่วนมากเลขของปูดำถ้าอยู่ข้างบนคือเป็นตัวที่สวยที่สุดเนาะค่ะ แต่เพิ่นบอกเข้าไว้ว่า ถ้าแปดถ้าสามบ่มาจะเป็นแปดทันทีเด้อค่ะงวดนี้ถ้าสามไม่มาจะเป็นแปดทันทีกะเพิ่นก็ยังจับตัวเด่นให้เฮาคือสามคืองวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วนี้เพิ่นให้อยู่ที่เอ่อศูนย์เนาะค่ะถ้าศูนย์มามาจะเป็นหนึ่งทันทีแต่ศูนย์ยังสวยที่สุดจนหอดมือสุดท้ายเนาะค่ะ กะเฮากับมาเมือง ระหว่างสามกับแปดเนาะค่ะ อ่าตัวใดจะมาหรือว่าสามมันจะหลุดบอเนาะค่ะคือเพิ่นตั้งหลักให้เฮาอยู่ประมาณนี้แล้วเนาะค่ะส่วนเลขขันเนาะค่ะเฮามาสังเกตมึงว่าเลขขันจะคือจะคือที่เพิ่นเขียนให้บอเนาะค่ะและตัวที่เพิ่นตัดเนาะค่ะ ตัวที่มันกัดจริงๆแล้วแม่ครูก็โชว์ให้มึงตั้งแต่มือนั่นแล้วเลขตัดเนาะค่ะถ้าทุกคนสังเกตมึงล่ะเป็น เอฟ ซี ของปูดำจะจะเอ่อรู้ได้ทันทีว่าแม่นปูดำเพิ่นจะให้เอ่อเลขตัวเลขส่วนมากจะอยู่ที่ขันเนาะค่ะ สังเกตเมืองเนาะค่ะเพิ่นจะมีศูนย์เจ็ดเนาะค่ะสองห้าสองหกเนาะค่ะเอ่อ อีกตัวหนึงก็จะเป็นสามห้าเนาะค่ะมันก็ยังอยู่ในเอ่อตัวที่เพิ่นวงให้เฮาอยู่เนาะค่ะตัวที่เอ่อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้เลขสี่ตัวเนาะค่ะ แล้วเลขอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะที่เอ่อจะพลาดบ่ได้เลยก็คือเลขสี่เพิ่นตัดให้เฮาเนาะค่ะสี่ตัดเนาะค่ะสี่บัดใดที่นี่เพิ่นว่า สี่บ่สามารถจะเป็นสี่อีหยังได้ถ้า ถ้าสี่เป็นตัวอื่น เพิ่นว่า ต่อไปจะบ่ให้เนาะค่ะสี่เป็นตัวอื่นต่อไปจะบ่ให้ อยู่ไหนเนาะ เพิ่นบอกแม่ครู่ว่าจังซี่เนาะค่ะบอกแม่ครู่ว่าจังซี่กะสิมาทางนิมิตแดเนาะค่ะ ให้สังเกตดีๆแล้วค่ะ ถ้าไม่เป็นสิบสี่ นะคะถ้าว่าเป็นสิบสี่ จะเป็นหกสี่เนาะค่ะจะเป็นหกสี่ ถ้าว่าเป็นหนึ่งสี่จะเป็นหกสี่ใดเท่านั้นสองคู่เท่านั้นสำหรับเลขสี่เนาะค่ะถ้าสองคู่นี้ไม่มาเลขสี่จะไม่มีทันทีเพิ่นว่าจังสี่เนาะค่ะอันนี้คือเอ่อปูเพิ่นตอนที่เพิ่นเอ่อส่งเพิ่นก็บอกแม่ครู่เป็นลักษณะจังสี่เนาะค่ะถ้าถ้าหกบ่เอ่อถ้าถ้าสี่มาจะเป็นได้แค่สองคู่ก็คือสิบสี่กับสี่หกเนาะค่ะก็คือหกสี่เนาะค่ะจะเป็นได้แค่สองคู่เท่านั้นเนาะค่ะสำหรับเอ่อตัวเลขเอ่อเลขเลขสี่เนาะค่ะจะมีได้แค่สองตัวแค่นี้ถ้าสองคู่นี่บ่มาเลขสี่จะจมน้ำทันทีเพิ่นบอกว่าจังสี่เนาะค่ะแล้วเฮามาเมืองเนาะค่ะมาเมืองว่าเลขของปูดำเนาะค่ะเลขของปูดำเอ่องวดนี้เนาะค่ะงวดนี้เอ่อเพิ่นจะรับอยู่บ่เนาะค่ะแล้วก็เลขตัวใดของปูดำจะเข้าแล้วเฮามาเมืองอีกว่าเอ่อทรงรอบที่สองเลขสองตัวจะเป็นอะไรเนาะค่ะแล้วก็เลขเอ่อ เลขเอ่อ ต่อไปเนาะค่ะเลขต่อไปนี่ก็คือเอ่อเลขสี่ตัวจะเข้าหรือว่าเลขสองตัวจะเข้าเนาะค่ะเอ่อเลขสี่ตัวนี่จะเข้าบ่เนาะค่ะหรือว่าในนี่จะเข้าสามตัวเนาะค่ะในนี่จะเข้าสามตัวเอ่อ เอฟ ซี ที่เอ่อเพิ่งเข้ามาติดตามแม่ครู่เนาะค่ะเพิ่งเข้ามาติดตามแม่ครู่ก็อย่าพลาดเด้อค่ะอย่าพลาดเลขเอ่อหลักเนาะค่ะบางครั้งเลขหลักออกมาสามตัวตรงๆก็มีเนาะค่ะออกมาสามตัวตรงๆก็มีแม่คู่ได้สองงวดติดเลยเนาะค่ะสำหรับเลขหลักเนาะค่ะ เอ่อถ้าจำบ่ผิดได้สองสองห้าแปดหรือสองสามแปดอหย่างประมาณนี้ล่ะค่ะแล้วก็สามเนาะค่ะสามอีหยังนี่ล่ะแม่ครู่จำบ่ได้เนาะค่ะแต่ว่าเอ่อเฮาก็ได้ได้ได้เอ่อเอาจด จดไว้อยู่เนาะค่ะ คงจะเป็นอีกเล่มหนึ่งเนาะค่ะเล่มเล่มเล่มของเพิ่น
สองห้าแปด
ค่ะจะเป็นสองห้าแปดหรือยังนี่ล่ะค่ะที่เคยเคยเข่าเอ่อสามตัวของเพิ่นตรงๆเลยเนาะค่ะ สองสามห้านี่ก็ตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เออสองสามห้านี่สองตัวตัวที่สองสามห้านี่ก็เข่าเที่ยหนึ่งเนาะ แล้วก็มีเอ่อสาม สองสามห้า แม่นค่ะ อันนี้ละค่ะ สองห้าแปดถ้าจำว่าผิดตอนนั้นนะคะคือสองห้าแปดนะคะสองห้าแปดนี่เข้าเต็มเต็มเนาะค่ะเอ่อเข้าสามตัวตรงเลยเนาะค่ะแต่กี้แต่ก่อนปูสิให้เลขหลักเข้าเพียงแค่สามตัวเนาะค่ะเพียงแต่สามตัว เอ่อถ้าเลขตัวที่สี่คือตัวตัดเนาะค่ะคือตัวตัดละแม่ครู่ก็จะยกมาแค่สามตัวแต่แม่ครู่จะบ่บอกเนาะค่ะแต่กี้แม่ครู่จะบ่บอกว่าตัวตัดของปูตัวไหนคือตะกี้นี่อันนี้คือเอ่อของเพิ่นตะกี้เนาะค่ะของเพิ่นตะกี้ คือตอนนั้นมันเข่ามันเข่าแบบนี้เลยเนาะค่ะคือเข่าเอ่อสองห้าแปดจังสี่เนาะค่ะแม่ครู่เอ่อปูจะให้สี่ตัวแต่เพิ่นจะตัดออกตัวหนึ่งแต่ตัวที่ตัดแม่ครู่จะบ่ว่ามาบอกเนาะค่ะและมันก็มันก็ตัดอยู่เนาะค่ะมันก็เลยเหลือเลขเลขเลขสามตัว แต่ซุมื้อนี้เพิ่นให้เป็นห้าตัวตัดออกตัวหนึ่งแล้วก็ยังมีสามยังมีสี่ตัวเนาะค่ะ ค่ะเอ่องวดนี้เนาะค่ะ